บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตูหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกะเมยยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภละวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทว กายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระภิกขโวสทา สมาทหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังสันติเก อิมังคาถัง อภาสิเฉตวาขีลัง เฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมา นุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สะนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สะนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิ ยะถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะรัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสิหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจสเต ยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอตปมะการุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสังปาตุระหุยานังอะมะนุสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมมา กปิลวัฏวา อิทิมันโต ชุติมันโต นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสะสะหัสสาเหมะวัตตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรัสสนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตารโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสาพหโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทามานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทามานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะนามาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมาทิสังทัตถรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมัตตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสา หารันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาทิสมาอสุราธานะธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตานังสพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุภัททะมุปาคะมุงสมโยธานิปันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะสุ รินทะโท ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคู สหภูเทวา ชลมะคิสิขาริวะ อาริฏฐกา จะโรชา จะ อุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมา จะ อัจจุตา จะ อเนชกา สุเรยะรุจิรา อาคูอาคู วาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ขินทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตตวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สุกาการุมมหาอรุณา อาคูเวคานัสสาสหโอทาตคัญญหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาระคชามิสกาจะยัสสสิโน ฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติ ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยัสสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโน อาคูอัฏฐาคูปารนิมิตตา ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สเถเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะ อาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมขีลังโอคะตินนะมะนาสวัง ทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปเจกะ วะสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะ มันทิยัง เอถะคันนะหะถะพันธะถะราเคนะพันธมัตถุโว สมัตตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโน กันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาภาวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมาระ มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิ ชิตะสังคามาอะ สัพเพวิชิตสังคามา ภยาตีตายสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณสมัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภา นะ อัฏฐุตตระสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปารมิตานุภาเวนะ ทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติยานุภาเวนะ ชระพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลญาณานุภาเวนะ สัมพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายา ปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาส ปัปพตะวนะภูมิคังคามหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุเทภวันตุเตบทภวันตุสัพอวยพรสัพพมงคลบทนักขัต ตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผีนักขัตยักขภูตานังปาปักขหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยักขภูตานังปาปักขหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยักขภูตานังปาปักขหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตา อตี อตีตัง นานวาคะเมยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัง ปะหินันตัง อัปปะ อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธา มะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจตา อัจเชวะกิจจมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัตเตนะ มหา เสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ธัมมัมมหิ ชรังอนัตติโตตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิธัมมัมมหิ พยาธิงอนัตติโตตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มระ มรณะธัมโมมหิ มรณะธัมมัมมหิ มรณังอนัตติโตตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัม มัสสะ โกมหิ กัมมหิ กัมมะทายาโท ทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโนนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโททา ภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ